สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gastopUp อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้มีของเข้ามาใหม่อีกแล้วทุกคน ก็เข้าสู่ช่วงฮาโลวีนเนาะ ของก็จะต้องเป็นแบบธีมฮาโลวีนนั่นเอง ก็มาในทางด้านของกล่อง custom นะคะ 29 วันด้วยกัน 10 กล่อง 540 UC 1 กล่อง 60 UC ก็จะเป็นกล่องแบบว่ามีการแบนนะคะ ให้เลือกแบนของอะไรอย่างเงี้ย ของHUKEEก็เลือกเป็นอย่างที่เห็นเลยนะ เปอร์เซ็นต์การ drop ปืนก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้แบบว่าช่วยอะไรมากเลย มันจะออกอะไรมันก็ออกนั่นแหละ จะแบนไม่แบนหรือว่าอะไรยังไง คนมันอยากออก คนมันจะได้ มันก็ได้อยู่ดีนะคะ <laughs> ก็ของก็มีประมาณนี้เลยนะคะ มีชุดแดงทั้งหมดกี่ชุดเนี่ย 6 ชุดนะ แล้วก็มี AKM นะคะ หุ่นไล่กา ซึ่งเอามารีรอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ 3 หรือ 4 จำไม่ได้ละ รีบ่อยมากนะ แต่ก็สุ่มทุก ID เหมือนเดิม แต่ ID นี้ก็ไม่รู้อ่ะ ก็สุ่มๆไปอย่างนั้นแหละ มันจะเป็นสกินปืนที่แบบว่าไม่ต้องอัปเกรดนะคะ แต่เสมือนปืนอัปเกรด Max Level 7 นั่นเอง สุ่มเลย ไป 10 แรกนะคะ โอ้โห 20 ปัง ก็มี UC อยู่ประมาณ 8,000 กว่านะคะ สุ่มให้หมดเลยแล้วกัน หมดหน้าตัก ลองดูดิว่ามันจะได้อะไรบ้างนะ ไม่หวังเลย สกินกระเป๋า ไม่หวังว่าจะได้ AK ไม่หวังเลย ไม่อยากได้เท่าไหร่หรอก งั้นแหละ ก็มี AK น้ำแข็งแล้วไง หูย ไม่มาเลยเว้ย อย่างที่บอกนะ แบนอะไรไปหรือว่าไม่แบน คนมันจะออก มันก็ออกนะคะทุกคน สุ่มกล่องเดียวมันยังออกให้อะ คิดดูบางคนอะ AK น้ำแข็งอะ โอ้โห มีแต่ชุด โอ้โห ปืน <laughs> มีแต่ของชมพูทั้งนั้นเลยนะคะ แป้ง ตอนแรกก็ว่าจะไม่สุ่มนะ แต่ยังไงก็ ขอลองดู รู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่ได้หรอก AK อ่ะ ที่ผ่านมาที่สุ่มมานะ ไม่ต่ำกว่า 20,000 UC เลยทุกคน แต่ ID แรกอ่ะ HUKEE ตกใจ ID แรกHUKEEโดนไปเยอะมากเลยเว้ย สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ คลิปHUKEEสุ่มหา AK หุ่นไล่กา นานมากแล้วประมาณ3 ปีมั้ง ปัง คลิปที่ล่อให้ดูอ่ะ ที่โกหกว่าตอนแรกว่า10อยู่10กล่องได้เลยอะไรเงี้ย จริงๆแล้วไม่ใช่นะ หมดไปเยอะเหมือนกัน สุ่มทั้ง2 ID เลยนะคะ อันนี้เป็น ID ที่3 ID ปั้นใหม่เลยทุกคน ID นี้ เริ่มจากเลเวล1จริงๆเลยนะคะ สมัครใหม่เมื่อปีที่แล้วมั้ง ปลายปีที่แล้วนะคะ น่าจะครบปีแล้วนะ ID นี้ เฮ้ย ไม่มา ปัง ปะ เอามาครอบหัวอะไรเยอะแยะวะนะ ได้2อันแล้วนะ หมดยังอะ UC อะ เหลือ 1,500 นะคะ ไป ของแดงไม่ให้สักชิ้นหนึ่งเลยเหรอ กระทะตีหัวมันนะคะ ใครมันเป็นคนคิดกล่องนี้ขึ้นมาว่าไปตีหัวแม่งดิ <laughs> เฮ้ย UC ฉันไม่พอแล้วนะคะ เอาไงดีวะ สุ่มทีละกล่องไปเลย เอาให้มันหมดหมด ได้สกินหมวกมาวะ ฟักทอง โอ้ สกินรถเก่า โอ้โห UC เหลือทั้งเนื้อทั้งตัว 11 UC นะคะ มีได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างไหมเนี่ย มีแต่ของชมพูนะคะ มีชุดเก่าๆที่คาดหัว2หน้ากาก มีหมวกฟักทอง อันนี้ก็น่า อันนี้โอเคอยู่ของม่วงนะ แล้วก็มีสกินกระเป๋า สวย กระเป๋านี้รีหลายรอบมาก แล้วก็พวกสกินปืนกระลงโป้งกระหล่ำปีกระลึกปึกนะคะ ไหนไปดูในแคลนหน่อย มีใครสุ่มหรือยัง ยังไม่มีคนสุ่มเหรอ อันนี้เป็นของหัวขี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ได้แค่นี้เลยสภาพ 8,000 UC <laughs> ไม่น่าเลยกู <laughs> ขออภัยในคำหยาบคายนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสุ่มกล่องเกลือต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สามารถโดเนทได้ด้วยนะ ใต้คลิป